ฉันจัดการไอ้บ้านั่นได้ไปแล้ว เราต้องหนีเร็ว ก่อนที่มันจะตื่น เอาหายไปแล้ว รีบวิ่งเร็ว รีบจะวีบ โอ๊ย รีบขึ้น เออ รีบไปเร็ว เออ เออ เราออกมาจากฐานลับได้แล้วงั้นเหรอ ดูฐานลับสิ เฮ้ย อะ เฮ้ย เราต้องรีบหนี หยุดนะ อะไร ฮะ แก แกแค่หัวหน้าฉัน เอือเอือ เฮ้ย ไม่เป็นไรนะเหรอ เฮ้ย ยา เยเฮ้ย ฮึบ ชึบ ยา อี ยา ยา กระโดดทับ เอือ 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 มันมีทหารมาเหรอเนี่ย เออ นี่กับหัวโชว์ด้วย ไปไปไป เอ้ย เอือ เอือ ฮะ โอ้ยชื่อ ตุ่ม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  มันไม่โดนหรอก ฮ่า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  ติดติด หยุดนะ อะไรเนี่ย เอือ เราต้อง รีบหัน เฮ้ย แก ย่า เอือ เฮ้ย ทำไมมันไม่ตายวะ เออ ฉันไม่ตายหรอกนะ เพราะฉันถูกฉีดซีโนแวคไปแล้ว แกว่าฉันไม่ตายหรอกงั้น เฮ้ย ไม่น่าเชื่อ เฮ้ย อย่า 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 เอือ ฉันไม่ตายหรอก แกจะตายเอง ไอ้ เอือ เอ้ย ฉันยังไหวอยู่ ฉันลุกขึ้นได้ เฮ้ย พลังขึ้นเตา อือฟี อย่า เออ ไม่เห็นเป็นไรเลย ไม่เห็นเป็นไรเลย นี่มันพลังที่โคตรกาก ฉันจะสู้ ย่า ยาได้หมดฤทธิ์แล้ว ยา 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 เอออุ้ย ยาฉันหมดฤทธิ์ ไอ้แน่ เอือ เอือ